สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับโออิชิโกลด์นะครับตัวนี้เป็น wakoucha no sugar นะครับความจริงเมื่อวานก็รีวิวไปแล้วครับกับตัวนี้นะครับที่มันเป็นกลิ่นเลมอนนะครับพูดตรงๆนะกลิ่นเลมอนถามว่าทำได้ดีไหมก็ทำได้ดีนะเพียงแต่ว่าเขาใส่กลิ่นเยอะจนไม่มากเกินไปจนเราไม่ได้กลิ่นของชาวาโคชะนะครับคราวนี้ก็เลยลองซื้อมาเลยนะครับอันนี้ชาวาโคชะเพียวๆนะจ๊ะไม่ใส่กลิ่นอะไรเลยเดี๋ยวจะดูนะครับว่ากลิ่นเขาดีขนาดไหนโอเคครับก่อนกินอ่านส่วนประกอบกันนะครับในนี้นะครับก็เขียนว่าเป็นน้ำชาวาโคชะ เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีใยอาหาร หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ จ้าโอเคมีแค่นี้แหละครับตึ๊ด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  อ่ะแกะออกมา เอออีกอย่างที่ไม่เข้าใจนะครับนี่ ทำไมมีเลขรหัสด้วยนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีชิงโชคเหรอเพียงกำลังคิดอยู่นะครับว่าเฮ้ยเราควรจะเก็บขวดนี้กับฝานี้ไว้หรือเปล่าครับเผื่อเวลาเขามีชิงโชคก็ใช้รหัสใต้ฝาไปได้ใช่ไหม คือช่วงเนี้ยเนี่ยไม่เห็นมีเขียนเลยว่าช่วงนี้มีชิงโชคให้ส่งไปที่ไหนอ่ะแล้วจะพิมพ์มาเพื่อพิมพ์มาเพื่อนะครับส่งชิงโชคก็ไม่ได้ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับโอเคครับคราวนี้ก็มารีวิวรสชาติดีกว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเคถ้าเกิดดูตามสีนะครับสีก็จะมีความเข้มกว่าชาทั่วไปนะครับเป็นอย่างนี้นะจ๊ะคราวนี้ดมกลิ่น โอเคนะเฮ้ยกลิ่นชาหอมนะหอมหอม โอเคกลิ่นหอมคราวนี้ชิมรสชาติ โอเคนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับก็ อ่าเดี๋ยวเครื่องบินรบมาเดี๋ยวไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เครื่องบินรบบินผ่านไปแล้วนะครับขอบอกนะครับว่าเครื่องบินรบเป็นอะไรที่เบี้ยนเซ็งมากนะครับเพราะว่าเขาจะบินกี่โมงนะครับเขาก็ไม่บอกเรานะครับเพราะว่าตารางการบินเป็นความลับทางราชการนะครับและอย่างหนึ่งนะครับช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยไม่รู้ว่าเห็นท้องฟ้าโล่งเลยนะครับบินเยอะเหลือเกินนะครับคำนวณเวลาในการเขาเรียกว่าบินไม่ได้ด้วยแบบเห็นท้องฟ้าโล่งก็บินเล่นละมั้งก็แบบว่ารำคาญมากนะครับเพราะ วันก่อนไม่ได้บินช่วงนี้นะ ก็เลยมาอัดคลิปพอช่วงอัดคลิปบินไว้ให้กวนมากกวนมากโอเคครับคราวนี้เรามารีวิวเรื่องรสชาตินะครับก็พูดตรงๆนะว่าค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับก็คือตัวเนี้ยกลิ่นเนี่ยทั้งกลิ่นทั้งรสสัมผัส กลิ่นเนี่ยมีความเข้มกว่าชาทั่วไปแต่ขณะเดียวกันก็จะมีความนุ่มอยู่ด้วยนะครับคือไม่ได้เข้มแบบเหมือนกับว่าเราใส่ไอ้นั่นน่ะแบบ ชาต้มนานๆนะครับมันจะมีกลิ่นเข้มออกมาแต่ขณะเดียวกันมันก็เหมือนกับชาแบบกลิ่นชาต้มอ่อนๆมีความหอมอ่อนๆออกมาด้วยนะครับแล้วก็รสชาติกินเข้าไปนะครับ มันได้ความเข้มแต่ขณะเดียวกันนะครับไม่ได้เข้มแบบชาแก่แล้วก็จะมีความเขาเรียกว่านุ่มมาด้วยเป็นความเข้มแบบนุ่มๆนะเฮ้ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะตัวนี้ทำได้ดีแต่นะครับเนื่องจากว่าเป็นสูตรแบบ no sugar ดังนั้นเนี่ย เป็นรสชาติที่ค่อนข้างจะเป็นแบบผู้ใหญ่นะไม่รู้ว่าเด็กจะชอบกินหรือเปล่านะเพราะเด็กส่วนมากเนี่ยเวลากินน่ะจะต้องกินกับพวกมีน้ำตาลนะครับก็เพราะว่ามันจะมีความหวานมีอะไรไงแต่ว่าพี่อันเป็นผู้ใหญ่นะครับและที่สำคัญคือพี่อันโตกับวัฒนธรรมที่เรากินแบบอะไรข้าวต้มนะครับหรือว่าไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะที่มันมีชาอย่างเดียวอ่ะไม่ใส่เลยนะครับชงใบชาอย่างเงี้ยพี่อันโตมาจากวัฒนธรรมอย่างนั้นดังนั้นเฮ้ยเวลาเรากินเนี่ยเจอเกรดชาดีเรารู้แต่ว่าบางทีเราพาเด็กรุ่นใหม่ไปกินไงกินชางั้นขนาดนั้นอ่ะเขายังกินไม่ได้พอมากินนี้เขาจะบอกว่าไม่อร่อยเพราะมันไม่มีน้ำตาลนะครับดังนั้นก็แบบว่าเฮ้ยถือว่าถ้าเกิดเป็นรสชาติแบบ อะไรอะถ้าเป็นผู้ใหญ่จะชอบนะครับ ที่แบบไม่ชอบกินน้ำตาล และที่สำคัญนะครับผู้ใหญ่เราก็จะไม่กินน้ำตาลด้วยแหละยิ่งคุณยิ่งโตขึ้นนะครับ คุณจะยิ่งปฏิเสธน้ำตาลมากขึ้นนะครับ แต่ตอนเด็กๆอ่ะเราจะชอบกินอะไรที่มีน้ำตาลนะเพราะมันอร่อยนะครับ ก็โอเคนะครับถือว่าทำได้ดีก็เป็นรสชาติที่ผู้ใหญ่จะชอบนะครับ แต่ว่าเด็กไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่าบางทีเด็ก ก็หลายครั้งที่พี่เราไปให้กินนะครับกับรสชาติอย่างเงี้ยชงชาไปให้เด็กกินเฮ้ยมันมีชาชาเกรดดีจากญี่ปุ่นมาพี่ก็เคยชงไหมเขาบอกว่าไม่อร่อยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าทำใช้ได้ครับเป็นรสชาติแบบผู้ใหญ่โอเคครับเพื่อจบการดูคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับฝากจบกับไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ